เปิดดวงลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นเดือนที่เหมาะกับการเจรจาติดต่อค้าขายไลฟ์สดออนไลน์คิดพูดอ่านเขียน ปากพารวยมาก และเลขบ้านเลขรถก็มาดี พามีโชคใหญ่ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับ มาฟังคำพยากรณ์กันครับ ว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่มีดาวย้ายไม่เยอะนะครับ ตรงไหนส่งผลดี ตรงไหนต้องตักต้องเตือนกันจะมีบอกกันครบทั้งห้าเรื่องนี้แบบละเอียด เรียกว่าฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนไงครับ เพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับในเรื่อง การเงินและโชคลาภครับ เห็นได้ชัดครับ ดาวการเงินและโชคลาภเป็นดาวดวงเดียวกันครับ นั่นก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธนะครับ ช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยอยู่ในเรือนอริครับ เพราะนั้นช่วงนี้ต้องสงบเสงี่ยมวาจาต้องอดทนนะครับ แต่ข่าวดีก็มีมาบอกเหมือนกันครับ ก็คืออดทนให้ถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับ ดาวพุธจะเล็งลัคนาก็คือโชคลาภเล็งการเงินเล็งเล็งกับตัวเราก็แปลว่าเออมีลู่ทางช่องทาง หาเงินหาทองได้อีกมาก ได้อีกเยอะ และนอกจากนั้นนะครับ ดาวพุธไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ได้คู่สมพล สมพลแปลว่าพลัง แปลว่าถ้าเราขยันบู๊สู้ลุยเอาจริงเอาจังทุ่มเทใช้ประสบการณ์เยอะๆใช้ประสบการณ์หาเงิน เพราะดาวเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับประสบการณ์ดาวเสาร์ต้องอึดถึกทน คือต้องพูดเยอะๆต้องพูดหลายรอบต้องพูดซ้ำๆย้ำๆเยอะหน่อย อย่างเงี้ยมีเกณฑ์ครับ จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอ่าและที่สำคัญพอเข้าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ ดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวเราก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวการเงินและโชคลาภก็แปลว่าเราก็จะมีเงินมีทอง มีทรัพย์สินอันเกิดจากตัวเราขึ้นมาด้วยนะเพราะนั้นถ้าตราบใดตัวเรายังทำยังลุยอ่ะก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแต่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งปุปูปะปะหรือปะเกษตรเนี่ยหมายความว่า จะต้อง ยอม จะต้องตามใจลูกค้า อย่าไปขัดแย้งกับลูกค้านะเพราะดาวอาทิตย์เป็นปะอยู่ในเรือนปัตตานีแปลว่าถ้ายอมถ้าเข้าใจลูกค้า service ลูกค้าตามใจลูกค้าหรือพูดดีๆกับลูกค้าหรือพูดดีๆกับผู้คนกับคนอื่นเนี่ย รับรองครับประสบความสำเร็จแต่ถ้ายังดื้อแพร่งดื้อรั้น อย่างเงี้ยพังครับบอกเลยนะ แล้วเสริมในเรื่องการเงินเพราะเรามีดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ดาวพุธโดยเฉพาะอาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟเพราะนั้นเราต้องทำตัวให้สดใสมีออร่า บุคลิกภาพดีอ่าอันเนี้ยจะยิ่งเสริมจะนำพาให้เรามีทรัพย์สินและเงินทองนะอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่สองครับดาวพุธมีตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ตามคัมภีร์ที่กล่าวไว้ว่าเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับเทวีโชคก็ต้องไปดีลกับผู้หญิง นะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนผู้หญิงเจรจาอ่อนหวานเหมือนผู้หญิงเห็นไหมก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตครับ ดังตัวอย่างนี้ครับ อันนี้ผมทายไว้ว่ามกราปีหกหกของตุลว่ามีนาลีอุปถัมภ์ก็ปรากฏว่านาลีอุปถัมภ์ของจริงเลยให้ผู้หญิงเลือกสลากกาชาดให้ถูกรางวัลที่สองนะครับได้ทองคำสองบาทอาจารย์เกตเทวาแม่นจริงอะไรจริงก็ขอยืมตรงนี้มา reference นะครับว่าให้ทุกท่านรู้ว่าเมื่อดาวการเงินและโชคลาภเราเป็นเทวีโชคตั้งตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เราก็ต้องไปดีลกับผู้หญิงผู้หญิงเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลาง ทำให้เราประสบความสำเร็จหรือจะเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้หญิงสูงวัยผู้หญิงสูงอายุอันนี้ชัดเจนมากเพราะอยู่กับดาวเสาร์ก็ต้องแก่หน่อยอะไรแบบนี้จะนำมาซึ่งโชคลาภหรือเงินทองเห็นไหมหรือ อย่างที่บอกแหละเงินเป็นเทวีโชคมันต้องมีเงินเข้ามาหรือออนไลน์ไลฟ์สดคิดพูดอ่านเขียนเจรจาค้าขายติดต่อไปทำเลยครับ ช่วงนี้อย่าเก็บตัวอย่าเงียบอย่าโลกส่วนตัวไม่ได้นะต้องมีโลกส่วนรวม นะต้อง extrovert ต้องเจรจาเยอะๆใช้ปากเยอะๆต้องออนไลน์เยอะๆพูดเยอะๆถึงแม้จะพูดปากเปียกปากแฉะหลายซ้ำหลายรอบก็จะได้ก็ต้องทำและดาวอยู่ไวด้วยนะห้าถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาเท่านั้นนะที่จะเป็นโอกาสดีด้านการเงินเพราะหลังยี่สิบเจ็ดกุมภาดาวพุธดาวการเงินเข้าเรือนมรณะ แล้วก็ได้เป็นนิดเป็นป่าอีกโอ้โหมันจะได้ยากเท่านั้นนะเห็นไหมเพราะนั้นถ้าฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนตอนนี้ทำเลย นะครับถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาเรารวยไปแล้วช่วงนั้นเราก็เบาๆแล้วก็รอดนะครับ แต่ถ้าไม่งั้นนะโอ้โหยี่สิบเจ็ดกุมภาจะมีรายจ่ายต้องระวังพูดผิดชีวิตเปลี่ยน เขาเรียกเขาเรียกพูดไม่คิดแต่เสียค่าไปโดนฟ้องร้องจะคอมเมนต์อะไรจะแสดงความคิดอะไรหลังยี่สิบเจ็ดกุมภาระมัดระวังจะพาเสียเงิน นะครับเขาไม่รับเป็นกระเช้าครับเขารับเป็นเงินเพราะนั้นเราจะเสียเยอะเพราะนั้นเราต้องอดทนอย่าไปคอมเมนต์หรืออย่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรแปลกๆแต่ถ้าคิดดีทำดีพูดดีก็จะผ่านได้นะครับ นะเพราะนั้นย้ำเลยเรื่องเงินและโชคลาภครับหนึ่งได้จากตัวเราได้จากประสบการณ์เรา นะแล้วก็ให้พูดจาเจรจาดีๆยิ้มแย้มแจ่มใส service บริการ เยอะๆรีบทำนะครับเพราะดาวการเงินเราดีแค่ยี่สิบเจ็ดกุมภานะ อ่าพอเข้าเดือนมีนาคมเนี่ยโอ้โหบอกเลยไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อฟังก่อนว่ากุมภาดีก็ให้เร่งทำให้เร่งลุยเลยนะครับเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับหรือแต่งกายแต่งตัวบุคลิกภาพให้ดูดีไว้ก่อน นะครับ พูดจาเนี่ยคิด คิดดีทำดีพูดดีเจรจาดีนะผมเชื่อว่าจะได้อีกเยอะอ่าบอกเลยนะเพราะนั้นการเงินโชคลาภผมดูแล้วโดดเด่นลุยทำนะมีเงินมีทองใช้นะมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะอ่าไม่ใช่ว่าได้ดีกันทุกคนบางคนบอกทำไมบอกว่าจะดีจะดีไม่เห็นดีอ่านี่ผมทายดาวจรดาวในเดือนกุมภาพันธ์ทุกคนตื่นรู้กันหมด นะครับแต่ถ้าอยากรู้จริงๆจังๆว่าดีหรือไม่ดีถ้าตอนเกิดเป็นอริมรณะวินาศกาลีเนี่ยมันก็จะได้น้อยไงแต่ถ้าตอนเกิดเป็นเทวีโชคเป็นเกษตรและอุดนะโอ้โหใส่ให้เต็มแม็กเลยเงินทองมาแน่นอนจะรู้ได้อย่างไรให้อาจารย์เกตเทวาตรวจให้ครับแอสไซเกตเทวาห้าแล้วจองมาได้แน่นอนนะครับ เอามาการงานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะฝากเพราะดาวการงานคือดาวศุกร์ครับโคจรเข้าเรือนมรณะครับ โอ้โหมรณะยาวเลยหลายเดือนแต่กุมภาพันธ์เนี่ยมรณะแน่นอนนะครับ แล้วก็อยู่กับดาวดาวราหูอีกโอ้โหก็พร้อมจะปั่นป่วนเพราะนั้นการงานเนี่ยมีเกณฑ์จะปรับจะเปลี่ยนในเรื่องของงานก็ได้เช่นเปลี่ยนแพลตฟอร์ม หรือ reorganize ในองค์กร หรือเราเปลี่ยนงานไปอยู่อีกที่หนึ่ง เปลี่ยนได้ครับไม่ต้องกังวลยิ่งหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ในเรือนการงานเนี่ย ยังไงผมดูแล้วงานไปต่อได้แต่บริบทงานมันจะเปลี่ยนไปหรือจะได้งานที่ไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องทำสำหรับคนทำงานประจำหรือถ้าคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวอ่ะให้ระวังในเรื่องของงานอย่าไปใจดีมากอย่าไปเปิด พี โอ อย่าไปส่งของก่อนอย่าไปให้ของเขาเยอะเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาช่วงนี้แหละนะศุกร์ร่วมราหู และร่วมพุธอีก ยี่สิบเจ็ดกุมภาดาวการเงินก็เข้ามรณะอีก นะแต่ถ้าช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนคิดใหม่ทำใหม่หรือเรียกว่าเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ไอ้อย่างเงี้ยดีหรือใครที่ทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอันนี้โดดเด่นหรือใครทำเกี่ยวกับการแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate recycle reuse reform retrans อะไรเงี้ย transforming โอ้โห ทำอาหารแช่แข็งอะไรประมาณนี้ครับก็คือมันดูแล้วมันจะมีบริบทที่เราจะต้อง มีปรับมีเปลี่ยนมีอะไรบางอย่างนะผมเชื่อผมนะไปปรับเปลี่ยนเถอะอย่าดื้อแพ่งอย่าอนุรักษ์นิยมเกินไปจะลำบากนะก็ต้องพูดเจรจาเยอะๆด้วยเพราะดาวพุธการเงินเด่นเห็นไหม แล้วก็ต้องปรับตัวด้วยนะเพราะว่าอยู่ในราศีมีนธาตุน้ำก็ต้องปรับกันไปหรือไปทำผ่านออนไลน์เยอะๆอ่ะเพราะอยู่กับดาวราหูไงกลายเป็นยอดขายถล่มทลายยอดขายออฟไลน์ไม่ค่อยมีแต่ออนไลน์มาเพียบเนี่ยก็ไปทำสิครับนะแล้วถ้าได้ก็คือได้เยอะนะเพราะดาวเป็นอุดอุดแปลว่ามากไง แต่ถ้าทำไม่ดีเสียก็เสียเยอะเหมือนกันโอ้โหเดือนนี้ชี้วัดกันเลยนะครับแต่ถ้าพื้นดวงเดิมท่านดาวศุกร์ท่านดีอยู่แล้ว นะครับเช่นเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงานในเรือนสหัชชะทับตัวหรืออยู่ในเรือนลาภะไอ้พวกนี้ไม่ค่อยหนักมากอ่าแต่ถ้า ของเดิมเนี่ยเป็นมรณะเป็นอลิ เป็นนิจเป็นปะหรือเป็นของเดิมไปเจอคู่ศัตรูไอ้อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังบอกเลยนะครับหรือถ้าบางคนนะก็ทำแนวแก้ปัญหาอยู่แล้วมันก็มาให้แก้อีกก็ดีเลยเช่นอ่ะสมมุติเป็นเป็นหมอดูอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยลูกค้าเยอะได้หรือเป็นพวกทำบ้านมือสองขายรถมือสองเอาอย่างเงี้ยดีแล้วก็มีสิทธิ์จะขายได้เยอะ รับ ทุบตึกเอออย่างเงี้ยได้เออเห็นไหมแต่ถ้าคนที่ทำงานประจำงานดีๆเนี่ยช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะมันจะเป็นลักษณะนี้หรือมีอะไรก็ปรับก็ตามกันไปนะก็จะผ่านได้นะนี่เราบอกแบบละเอียดเลยนะหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดาวพฤหัสบดีดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่ในเรือนการงานแล้วยิ่งที่สิบสี่กุมภาเดินหน้าอันนั้นจะเป็นกังวลมากนะครับตรงนี้แต่ถ้ากังวลจริงๆจังๆอ่ะมาดูดวงกันเดี๋ยวจะให้ทางออกให้นะครับ นะในเรื่องงานเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีปรับมีเปลี่ยนไม่ต้องตกใจเพราะเราฟังก่อนเรารู้แล้วเออว่าเขาเปลี่ยนให้เราไปทำอีกแบบนึงเห็นไหมไม่ถนัดไม่ชอบอดทนทำไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดาวย้ายก็จะดีขึ้นนะอ่าเรื่องการเรียนอ่าดาวพุธเด่นเล็งลัคนาอ่าเรียนเขียนเรียนอ่านจะคล่องแคล่วว่องไวเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนะเดือนหน้าสิบสี่กุมภาพันธ์ไหมการเรียนมีเกณฑ์สอบผ่านสอบติดสอบได้ออกไปเลยนะครับอันนี้โดดเด่นนะ ต่อมาในเรื่องความรักอันนี้แหละต้องระมัดระวังพูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าหนึ่งดาวราหูเนาะก็ดาวเจ้าเรือนคนรักเราก็ไปเป็นมรณะร่วมกับดาวศุกร์บางทีมันคู่ลุ่มหลงไงนี่ไงไปลุ่มหลงอะไรแบบเสียหายหาย เนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาคือสมมุติไปเจอไปชอบใครสักคนในที่ทำงานแต่เขาไม่ชอบเราก็ตื้ออยู่นั่นแหละบ้าบองานการไม่ทำอันนี้ระวังพังนะครับหรือดาวศุกร์เจอดาวพุธช่วงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไปแล้ว นะก็เข้าเกณฑ์พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเมาเสพสมจนสมสารอ่ะเห็นไหมก็ไปกันใหญ่ อืม งานการไม่ได้มัวแต่เสพโสมกันก็ไม่ดีและดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอีกนะ โอ้โหเสาร์เพ่งเล็งลัคอสุราภูมิเป็นอัสดาว่าไว้จะเป็นจันทร์เป็นสิบเอ็ดกลาหูเล่าอาภัพอัปภาคโทษแท้ประหืนหินและดาวพุธการเงินอีก เห็นไหมก็ไปอยู่ในเรือนคู่อีกโอ้โหเสียเงินเพราะคู่ระวังโดนหลอก โดนสแกมเมอร์หลอกให้รักแล้วจากไปแต่เอาเงินเราไปแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังหรือยิ่งดาวอาทิตย์อีกนะเป็นปุปุปะปะในเรือนแฟนอีกโอ้โหอ่อนไหวเลยตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์เรื่องความรักดูแล้ว ไม่ได้ทรงดีนะเพราะนั้นถ้าใครโสดโสดต่อไปก่อนเลยอย่าเพิ่งมีนะครับถ้ามีคู่แล้วก็ประคับประคองและระวังความลับเปิดเผย อ่าใครที่มีกิ๊กมีกั๊กเนี่ยโอ้โหเหมือนนักร้องนักร้องดังอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรพุธเจอราหูไงคู่โป๊ะแตก พุธอันธพาลวิวาทราหู อ่าพุธก็คือ เงินก็ได้อ่าไปวิวาทกับราหูก็คือดาวแฟนเห็นไหมทำให้เสียเงินเสียทองหรือทะเลาะกับแฟนในเรือนมรณะโอ้โหมีแต่เรื่องเสียหายหายเพราะฉะนั้นเรื่องความรักให้ประคับประคองจิตใจนะครับระมัดระวัง ชาวสิงห์ที่ผมดูแล้วเด่นในเดือนนี้เป็นจริงเป็นจังก็คือเรื่อง ดาวพุธก็คือเงิน เงินมาดีเออหรือมีโชคอะไรจากนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงอะไรก็ว่าไปแม้แต่เรื่องความรักนี่ประคับประคองนะครับส่วนในเรื่องครอบครัวก็ถือว่าอยู่ในมุมใช้ได้แล้วนะครับเพราะที่ผ่านมาอยู่ในเรือนวินาศไปสองเดือนตอนนี้ถอยหลังกลับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมคือดาวอังคารแต่ก็ยังพักองศาอยู่นะแต่ไปพักในเรือนลาภะพักในเรือนดีเราก็ต้องดีสิ นะก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถก็ได้นำมาซึ่งโชคลาภเพราะว่าพันธุลาภะในที่ผมทายส่วนใหญ่เลขบ้านเลขรถมานะแล้วดูนะครับสังเกต ชาวสิงห์บางทีมีรถหลายคัน หรือมีบ้านหลายหลังก็ได้ เอารถก่อนแล้วกันนะครับก็คืออังคารเนี่ยมันเป็นดาวลุยครับนั้นถ้ามีรถกระบะกับรถเก๋งนะเล่นเลขรถกระบะรถ เอส ยู วี กับรถเก๋งซีดานก็ต้องรถ เอส ยู วี อะไรแบบเนี้ย คันไหนที่มันลุยมากๆมีแต่กระบะ ก็คันไหนลุยมากกว่ากันเอาคันนั้นเลยเพราะอังคารมันลุยอ่ะแล้วมันพักองศาด้วย นะครับเห็นไหมนี่ก็เป็นอะไรที่ดีหรือจะมีเกณฑ์พาที่บ้านไปกินไปเที่ยวไปฉลองอะไรบางอย่างเอออันนี้ก็ได้หมด นะแต่ระวังเขาเจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยนะคนในบ้านเพราะว่าพักองศาอ่านี่ให้ไว้เลยเออดาวเกี่ยวกับครอบครัวผมถือว่าใครทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์จังหวะนี้โดดเด่นนะเอาที่เก่าๆเอารถเก่าๆเอา อะไรเนี่ยที่ยังขายไม่ออกไปเป็น resale ใหม่ในช่วงนี้รีบลุยแล้วดาวพุธเราเด่นนะเห็นไหมถึงที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์มีสิทธิ์ได้นะครับอ่าเพราะนั้นรู้ไว้ก่อนนะในเรื่องของครอบครัวบ้านรถที่ดินโดดเด่น อ่าและที่สำคัญดาวเกตครับโอ้โหไม่พูดไม่ได้ดาวเกตโคจรเข้าเรือนการเงิน หนึ่งเดือนเต็มๆในเดือนกุมภาพันธ์เซนแรงลางสังหรณ์แม่นเทพเทวามาสัมพันธ์กับการเงิน อ่าเทพเทวาพารวยก็ไปขอพรท่านได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะหรือฝันแม่นตีเป็นเลขแล้วถูกอ่าเนี่ยได้อีกนะ งั้นขอพรกันขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการเงินได้ครับฝากไว้อีกทางหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเงินดูแล้วมีกินมีใช้แต่เรื่องงานเนี่ยให้ระวังการปรับเปลี่ยนนะครับให้พยายามทำตัวให้น่ารักหน่อยอ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักอันนี้จะผ่านได้นะครับ เนี่ยและเรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลเพราะดาวประจำตัวเป็นปุปุปะปะตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์แต่ก่อนสิบสามกุมภาพันธ์ก็เป็นอริอีกเห็นไหมดูแลกันทั้งเดือนเนี่ย นะครับสายตาการมองเห็น โรคในช่องปากหรือกัดฟันกัดลิ้นโรคกระเพาะอาหารหรือช่องท้องลำไส้ท้องผูกท้องร่วงท้องเสียริดสีดวงทวารอะไรเนี่ยเออมาได้หมดนะเพราะนั้นสิงห์ฝากดูแลสุขภาพออกกำลังกาย กินยาตามแพทย์นะครับหรือไม่เครียดจนเกินไปเพราะอะไรเพราะเห็นแล้วมีเกณฑ์จะเครียดนะตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์ครับเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ อันเนี้ยเสาร์เป็นดาวคิดมากอะแล้วตัวเราไปอยู่กับเสาร์อะก็จะคิดมากไปเองทำไมสิบสามกุมภาพันธ์ฉันคิดเยอะจังนี่ไงก็ดาวมาเพราะนั้นไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับเดี๋ยวดาวก็ย้ายก็จะดีขึ้นแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับฝากไว้เลยช่วงต้นปีสิงห์ต้องดูแลสุขภาพนะครับแล้วจะผ่านได้นะ อ่าสุดท้ายครับเลขนำโชคให้ไว้ครับแปดหกหนึ่งศูนย์ครับขอให้ชาวสิงห์เฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงอยากรู้ว่าค่าครูเท่าไรต้องทำอย่างไรฟังต่อให้จบมีบอกหรืออยากได้ภาพรูปดวงเราเองจะได้ไปฟังถูกว่าลัคนาอะไรพระลัคนาแม่นกว่าราศีและมีติดตัวไว้ดีอย่างไรไปฟังต่อตามนี้ได้เลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับอาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับจองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับและตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับเคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับอ่าท่านที่สองครับเนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะจะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับเรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่าออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา